ออกมาหากินริมชายฝั่งกันครับวันนี้ อะไรอ่ะ โอ้เปิดด้วยกุ้งเลยเหรอ แม่ตัวแรกก็ใหญ่เลยครับ กุ้งนะ เอานี่ตะมิดเจออยู่นี่
อุ้ยสองสามตัวเลย
อะไรอะไร
กุ้งอะไรอะ
อ่ะช้อนเนี่ยช้อนเนี่ย
กุ้งตาแดง
จับก่อนจับก่อน อย่าให้พลาดครับกุ้งอย่าให้พลาด คนละตัวเลยเหรอเอา แม่นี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 ่ มาดูในพานเจออะไรครับ
ตัวหนัง
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องนานา เอฟ ซี ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับ พบกับผมช่างณเดชน์นะ ด้านหน้านี่แม็กซ้ายมือนะครับ แล้วก็ พี่โรดวันนี้ว่างพอดีนะ มาเที่ยวลอยอวนกันนะพี่ อ่ะ แสงก็จะหมดแล้วครับ ใกล้มืดแล้วล่ะ เดี๋ยวเราไปปล่อยอวนกันแล้วเราก็ รอกู้เป็นรอบๆเหมือนเดิมครับ อวนหัวเดียวของเรานี่แหละที่ คลิปที่แล้วเนี่ย ติดกุ้งดีมากๆครับ เดี๋ยวดูคืนนี้ว่าจะเด็ดอีกหรือเปล่า เริ่มแล้วครับ <laughs> ออกมาหากินริมชายฝั่งกันครับวันนี้ ลอยอวนปลากระบอก
มันเกี่ยวไม่หมด
<laughs> เอ้วันนี้คลื่นจะเงียบฝ่าคลิปก่อนครับ คลิปก่อนคลื่นสูงมีลม ก็ขั้นตอนการวางเดี๋ยวผมตัดไว้ตรงนี้เลยแล้วกันดีกว่าครับ แล้วเดี๋ยวตอนกู้เนี่ยมาเปิดคลิปกันใหม่เนาะ ระหว่างรอกู้อวนรอบแรกเนี่ย ผมเดินส่องไฟตามชายฝั่งนะ เฮ้ยเจอหอยขาวโผล่ครับ แหมเดี๋ยวเดินเก็บหอยขาวกันด้วยคืนนี้ นี่ หอยขาวหอยตลับนะหอยสองฝาครับ เด็ดเลยนี่ ปกติเนี่ยต้องใช้คราดมาคราดเอานะ แต่ว่า วันนี้นี่ลองเดินดูตาม เนี่ย ตามชายฝั่งที่เป็นน้ำทะเลอย่างเงี้ย เห็นตัวเลยครับ แม่เดี๋ยวดูนะว่าจะชุมหรือเปล่า เนี่ยเนี่ยเจอแล้วเนี่ยโผล่ปากเลย เห็นไหมสองตัวใหญ่ๆเลย นี่ครับ อ่ะเดี๋ยวหยิบให้ดูนะ อืม แหมเดี๋ยวคืนนี้เลยฟุกหอยหายครับเนี่ย เนี่ย โอ้ ตัวใหญ่ๆเลยครับ เอาแล้ว ไม่ต้องใช้คาดเลยครับคืนนี้ ปกติเนี่ยเขาจะฝังตัวมิดอยู่ในทรายเลยนะ ไม่ค่อยจะโผล่อย่างนี้ครับ แต่อันนี้นี่โผล่ นี่อ่ะโอ้โห เอา เดินเจอเดินเจอครับ ดูนี้นะใช่ไหม ใช่ นี่ครับผม แม็กกับพี่โรดเข้าฝั่งมาแล้วนะเป็นไง ได้แล้วเหรอ อุ้ยหอยขาวโผล่เต็มเลย ได้อะไรมา เต็กเล้งเหรอ อ้าวเฮ้ยตัวใหญ่มีพี่โรดดูเลย
นี่ขาวเลยเหรอ
ติดเต็กเล้งมาตวง หอยขาวโผล่เยอะเลย เนี่ยหาเลยหาเลย นี่นี่นี่ใส่ด้วยกันไปเลย แม่บนโผล่ปากกันนะอ่ะมามามาแม็กดูเลย ไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกันเออแม่ ไม่ใช่เด็กนี่มานั่งแย่งหอยกัน เออ เห็นตูดเลยแหละโผล่อะ แม็กเอาใหญ่แล้วครับ <laughs> อันไหนแม็กแบมือหน่อยแม็กได้กี่อันละ นี่ดูเว้ย
หอยอะไร
หอยขาวมันโผล่ปากไงพาน
อ๋อหอยขาวอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยแบ
เออ
อุ้ยตีเล็กปล่อยไปก่อนเล็กไป เอาใหญ่ๆหน่อย พานมิตรตามมาสมทบนะครับ นี่นี่นี่นายพานฟักมา อ่าแบมือดูหน่อย
นี่ตัวใหญ่ด้วย
โอ้ นี่เอาใหญ่ๆเล็กปล่อยไป
นี่ช่วง
อ่ะ
อ้าว
อ่ะเอาใหญ่ๆมานะ ไหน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 ช้าๆเนี่ยตัวนี้เล็กปล่อยไปก่อน เอาตัวโตหน่อย โตไหม
รู้เดี๋ยวต้องไปดูซ้าย
โอ้โห
เก็บก่อนเดี๋ยวตัดงาน
<laughs> กลายเป็นสนุกหายนะ วางอวนได้ไม่ได้ยังไม่รู้ครับแต่ว่าหอยเอาแล้วนี่ เนี่ย เลือกไซส์เอาครับอืม
พอได้แล้ว
อืม ไป มาดูพี่โรดบ้าง ไหน โอ้
เดี๋ยวปล่อยนะปล่อยปล่อย
แม่ ปกติต้องมาต้องมาคาดนะพี่โรดนะ นี่งมเอาเลยครับเอา
ตัวเล็กปล่อยนะ
เล็กปล่อยเล็กปล่อยเรียกโตๆไปอ่ะ อ่ะเนี่ยปล่อยไปเป็นกำเลยฮะ นี่อย่างนี้ยังเล็ก <laughs> ปล่อยก่อนปล่อยก่อน เดินเก็บกันมาสักสิบห้านาทีนะ ได้มือแล้วครับนี่ ก็เดี๋ยวยังเก็บอยู่เรื่อยๆแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวตัดไปกู้อวนกันก่อนครับผม อะไรอ่ะโอ้เปิดด้วยกุ้งเลยเหรอ แม่แสดงว่ายังติดดีอยู่ ไหนไหน
ใส่ถุง
เอาใส่ถุงอ้วนก่อนอยู่หนึ่งอ้วนอยู่พี่รถ แม่ตัวแรกก็ใหญ่เลยครับกุ้งนะ คืนนี้น้ำจะโตฝ่า เมื่อคลิปก่อนเนาะนายพัน
อืม
ได้ลอยคอกู้อวนกันบ้างแหละ
โอ้ย สิงแก้วมาเยอะแล้วว่าสิงแก้ว
ของดีทั้งนั้นเลย
ติดอะไรปีแก้ววะ
เออ
อ่ะเดี๋ยวไปปลดบ้านปีแก้วลอยไปก่อน
เยอะเยอะ
ช้อน ช้อนช้อน
เกมเลยนะ
วันนี้คนเยอะสนุกกันใหญ่ฮะ
ช้อนนี่
ช้อนเลยแม่ก็ช้อนเลย
จะ
นี่กุ้ง
เอานี่ตะมิดเจออยู่นี่
นี่นี่นี่อุ้ยสองสามตัวเลย
อะไรอะไร
กุ้งกุ้ง
อะไรอะ
อ่ะช้อนเนี่ยช้อนเนี่ย
ของกุ้งตาแดง
อ้าว
จับก่อนจับก่อน อย่าให้พลาดครับกุ้งอย่าให้พลาด คนละตัวเลยเหรอเอา
กุ้งไฟ
กำให้ดีกำให้ดี
ปลดไงวะเนี่ย
<laughs>
คนสวนปลดกุ้งไม่เป็นนะ
มันส่วนที่ไหนมีใบขับขี่เรือ
โอ้โหดูตัว
เฮ้ยมาโคตรไงวะ
เฮ้ย เป็นแก้ว
แก้ว
เป็นแก้วเป็นแก้ว
ปีแก้วก็ติดเยอะเนาะคืนนี้เนาะ
อืม
อ่ะได้ยังอ่ะโชว์พร้อมกันหน่อยนี่ ไม่สามตัวติดๆเลยนะ
เป็นไงบ้างแม็ก
ลองยาก
ไม่อยากให้มัน
เอาดู นี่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 
จะมีคนปล่อยคนนึงอ่ะ
ใส่ใส่ <laughs> ใครปล่อยใครปล่อยถือว่าแพ้นะ หลุดไม่ได้เลยนะตัวขนาดนี้เนาะ
ปีแก้วอ่ะ
อันนี้อะไรครับ
ปีปี
กะปีนะ
ของดีของดี
อ่ะ
แล้วกัน
ปลาอะไรปลาแป้นโอ้ปลาแป้นไซส์สวยน่ะ น้ำเริ่มเท่าอกแล้วนะ อะไรพี่โรดได้อะไร
กุ้งครับ
โอ้
กุ้งเหรอ
มาแล้ว
แม่คืนนี้ก็ยังหมานกุ้งอยู่นะ
แมงกะพรุนมาแล้วอ่ะ
ดู
พี่โรดเกิดความผิดปะเนี่ย
อ่ะถูกแล้ว
แมงกะพรุนมาแล้วนะ
ถูกแล้วถูกแล้ว
ใช่เหรอ
ใช่เลย
จะโดนแล้วนะเนี่ย
<laughs> ในลงผ้าแม็กโดนเหรอ
เออ
แม็กโดนคนแรกนะครับแมงกะพรุนเข้าร่มผ้าแล้ว
ไม่เป็นไร
กุ้งมันติดดีแบบนี้ก็โอ้โหสู้ครับกับกระพุน ไม่ถอยไม่ถอย
ปลากะปิ
พี่
กะปิเอา ปีตัวใหญ่หน่อย
ใหญ่ปะปลาอะไร
ปลากะปิ
อู้กะปิ
เฮ้ยโคก
โอ้กะ
โคกอะ
อืมโคก
โอ้ยโดน
แล้วมองไงเป็นปลากระปีเนี่ย
โดนฝูงมันสักทีนะ
อืม
สบายใจเลยอ่ะ
หดกันพลังเลย
ติดฝูงนี่เก็บอวนขึ้นได้เลย
อืม
ปลดบ้าน ขนาดแม็กตัวสูงสูงโยงๆดูครับ
หมด
คนอื่นเขาลอยคอแล้วแม็กมันยังอยู่อกนะ มาดูในพานเจออะไรครับ
โหนดหนัง
วน วนดักแมงกะพรุน
เฮ้ยหนังเฮ้ยกระซ้ากระซ้าเนี่ย
กระซ้าโหนด
โหนดอะ
แมงกะพรุนโฉนดนะ โอ้โหตัวใหญ่เบ้อเร่อเลย ปกติมันจะไม่ค่อยเข้าตื่นขนาดนี้เลยนะ
อืม
โอ้เอาไหมอ่ะ
อืม
บอกชีวิต
ไม่เอาเหรอ โอ้ยบอกติดบอกติด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดึงออกก่อน
<laughs> อันนี้เนี่ยเป็นอวนของพานมิตรนะครับเขามาทำคลิปของเขาเหมือนกัน ติดกระพุนโหนดตัวเบ้อเร่อครับ <laughs> อ่ะ
อืม
ของเราก็กู้มารอบนึงแล้วครับผม
ชีวิตเนี่ยมันจะหวานไม่ให้มันใต้อ่ะ
นี่
อยากไปไป
ได้กุ้งอยู่เกือบสิบตัวเหมือนกันนะเนี่ย อ่าก็เดี๋ยวรอลุ้นรอบต่อไปครับ
ไปไหนก็ไม่รู้อะ
รอบนี้ดูในพานก่อนไม่เอาใช่ไหมโหนดอ่ะ
แต่ถามก่อนมีใครเอาเนาะ
เอองั้นเอาไอ้บอกกับปไอ้บอกไป
ไม่ใส่อ่ะ
เออ
ใช่ไหม
ก็หลังจากขึ้นมาพักนะครับ เราก็ ไปหาหอยกันต่อดิดูแม็กเก็บมา <laughs> เราย้ายมาใส่ถุงแล้วนะหอย แล้วก็ปลาเรายังไม่ได้ไปกู้นะครับเดี๋ยวจะเดินเก็บหอยอีกสักประมาณ สิบนาทีครับแล้วจะลงไปกู้อวนอีกรอบนึง ได้อีกแล้วใช่ไหมพี่ได้กี่ตัวละ นี่ อ่า <laughs> เอาไฟออกครับประดงไฟออกนี่ครับผม สี่ตัวนะ หอยขาวนะบ้านเรานะพี่โรนะ
ใช่ครับ
หรือว่าเอ้ยตกหลายๆที่เขาเรียกหอยตลับครับ อย่างตัวเนี้ยเขาเรียกว่าหอยขาวลายไทย
อืม
หรือว่าหอยไฟไหม้เนาะมันจะมีบางตัวที่มันรอยดำๆเหมือนไฟไหม้อ่ะ
อ่า
อ่า อ่า ก็เดี๋ยวไปกู้อวนกันต่อครับผม ไป แวะรับหอยที่แม็กนะ <laughs> อ่า หมานทั้งหอยทั้งกุ้งทั้งปลาครับคืนนี้ ไปครับไปกู้อวนกันต่อ <laughs> มา
อ่าพอดี
ลอยที่สองครับอะไรพี่โรด
กุ้งครับ
กุ้งมาอีกนะ กุ้งมาเรื่อยๆอย่างนี้ก็
อ้าวปลา
เพลินกันครับ
ทะลุเลย
หลุดไปได้ไงวะ
อะไรอ่ะ
เอ้ย
เล็กเล้ง
เต็กเล้งเหรอ
ตัวไซส์เท่ากันเลยมั้ย ตัวตัวเบลอเลยหลุดไปไง
<laughs> ปลากระปีปลาโคก ปลาชะลันเนี่ยมันคล้ายๆกันนะพี่โรดนะ
ครับ
ในพานได้อะไรอันนี้
เจ๊กเด้ง
มันอ้าปากอันเนี้ยดูฟันมันนะดู ฟันมันคมคมคมเนาะดู ยังกับกรรไกรเลยนี่ ถ้าโดนกัดเป็นไงในพาน
อืม
สะดุ้งโยงนะ
เลือดออกเลยอะ ฟันมันอะ
<laughs> อ่ะใส่ไปครับ เต็กเล็งครับเต็กเล็ง ก็วันนี้ปลาเนี่ยติดน้อยหน่อยกุ้งก็พอได้ครับแต่ก็ไม่เยอะ
อ่ะส่งหัวเลยลงมาแค่ตรงนี้เองอ่ะ
<laughs> สาเหตุอย่างหนึ่งเนี่ยในพานน้ำมันใสเนาะคืนนี้เนาะ
น้ำใส
น้ำใสปลาจะไม่ค่อยติดครับแต่ว่า ไอ้ที่เราได้จากน้ำใสก็คือเราเห็นหอยใช่ไหม <laughs> ได้หอยซะเยอะเลยครับคืนนี้ ลึกนะลึกนะจะท่วมหัวเนาะ
เคาะเคาะหน่อย
พานวันนี้เอาไง พอไหม
ก็ คงต้องเก็บแล้วน้ำลึกแล้วอ่ะ
น้ำมันใสด้วยเนาะ
อืม
ไม่ค่อยติดหรอกครับเดี๋ยวเราสาวอวนเข้าฝั่งกัน แล้วก็ดูว่าจะติดปลาเพิ่มไหมนะครับ น้ำขึ้นเนาะพี่โรจน์นะ
ครับ
ลงไปท่วมหัวครับ เราสาวดึงขึ้นฝั่งแล้วเดี๋ยวเราจะเก็บอวนกันแล้วผมครับผม ยอมยอมคืนนี้ แต่ว่าก็ได้ไว้พอสมควรละแล้วยังหอยอีกก็ไม่ใช่น้อยๆครับ
ไม่ค่อยกล้าเห็นเลยปลาแก้วนะ
ติดอะไรพี่โรจน์ ติด
ปลาหัวอ่อนครับ
ปลาหัวอ่อนติดโอ้โห ติดเยอะเลย
มือหนึ่ง
แต่เป็นมื้อเนาะปลาหัวอ่อนนะเนาะ
มือมือหนึ่ง
แล้วก็ยังมีปลาปีแก้วอีก อ่ะก็เดี๋ยวกลับบ้านกันครับไป สรุปอยู่บ้านเนาะวันนี้ได้อะไรบ้าง เดี๋ยวดูนะในพานลากให้ดู ติดขาวสาดไปหมดเลยอะ
อย่าเอาขาวแดงนะปลาเป็นแก้ว
<laughs> ขาวแดงปีแก้วอะ
เดี๋ยวพาไปโดนมันกันแล้วกัน
เออ
ดูครับ ปลาหัวอ่อนล้วนๆเลยนี่ <laughs> ติดเต็มอวนเลย อ่ะเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะครับ มาครับผม กลับมายังไม่หมดภารกิจนะปลดปลาในอวนก่อนครับ เดี๋ยวปลดเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเดี๋ยวมาสรุปกันอีกทีเนาะ มาดูของทั้งหมดที่ได้คลิปนี้นะ ชุดนี้เป็นกุ้งขาวนะครับแล้วก็พวกปลาเต็กเล้งปลากระปีนะ ที่ลอยอวนได้กันมาช่วงแรกครับผม แล้วเราก็ไปเจอดงหอยขาวหอยตลับนี่ ได้มาอีกหนึ่งตะกร้าเต็มๆครับ แล้วสุดท้ายก็เป็นพวกปลาหัวอ่อนปลากระปีที่ติดคาอวนมาก็ได้อีกมื้อนึงนะนี่ ทั้งหมดก็ได้เท่านี้นะครับคลิปนี้ เดี๋ยวผมจะเอาไปทำเมนูอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราตัดเข้าครัวพื้นบ้านของเรานะครับ คืนนี้ก็แยกย้ายกันพักผ่อนก็ตัดกันเข้ามาที่ครัวพื้นบ้านของเรานะครับวันนี้เรามาบุกครัวในช่างแอลเนาะจากเมื่อคืนไปลอยอวนได้กุ้งมากับไปฟุกได้หอยขาวมาเยอะเลยนะวันนี้จะมาทำครัวที่บ้านในช่างเนาะวันนี้ในช่างจะทำเมนูอะไรครับ
หอยกับกุ้งผัดพริกเผา
ผัดพริกเผาหอยกับกุ้งเนาะอ่ะเริ่มเลยครับผมก็ลูกค้านั่งรออยู่หน้าสตูดิโอเยอะเลยนะ <laughs> เรามาทำกันอยู่หลังบ้านครับ
นี่น้ำมันเดือดใส่กระเทียม
ลมก็แรงเนาะ
ให้ลมด้วย
<laughs> น้ำมันร้อนแล้วใส่กระเทียมนะครับ ผัดกระเทียมให้หอมเนาะในช่างเนาะ
ครับ
จากนั้นจะทำไงต่อครับ
เราจะใส่น้ำพริกเผาลงไปครับ
อ่าวันนี้คือผัดพริกเผานะ
ครับใส่พริกเผา
นี่ เอาพริกเผาลงไปผัดกับกระเทียมเนาะ
ครับให้มันหอมหอม
จากนั้นใส่อะไรครับ
กุ้งครับ
อ่ะจากนั้นตามด้วย
หอยครับ
หอยเนี่ยเราเอาไปลวกน้ำแล้วก็ดึงฝาออกฝาหนึ่งเนาะ
ครับ
อ่าหอยขาวธรรมชาติครับโอ้อยู่ใต้ลมหอมฟุ้งแล้วครับ <laughs> อ่าก็ในช่างแอลเขาเนี่ยเวลาไปเที่ยวด้วยกันกับเพื่อนในกลุ่มเขาก็จะเป็นอ่ารับบทหน้าที่เชฟเนาะในช่างเนาะ <laughs> ทำกับข้าวเก่งครับ ทุกๆแก๊งจะต้องมีหนึ่งคนนะที่เป็นเชฟใช่ไหม <laughs> กลุ่มเพื่อนฝูงเที่ยวด้วยกันครับ จากนั้นจะเริ่มปรุงรสนะ
ครับ
ใส่อะไรก่อนครับ
น้ำมันหอยครับ
น้ำมันหอย
ครับ
อ่าน้ำมันหอยแล้วตามด้วย
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวนะครับ
ครับอืมแล้วก็ตามด้วยน้ำปลานิดนึง
น้ำปลา อ่า มีอะไรอีกไหม
แล้วก็นี่ครับ
รสราชาใช่ไหม
รสราชา
อ่าสปอนเซอร์ใจดีของเราครับ
นิดหน่อยครับ แล้วก็ราชา
แล้วก็ ราชาชูรส
ชูรส
ของคู่ครัวบ้านเรานั่นนะช่างเนาะเออขายของให้มั่งดิ
<laughs> แล้วก็ตามด้วย
<laughs> น้ำตาล
น้ำตาล
อ่า
โอเคครับ
โอเค ที่ต้องมาทำครัวบ้านช่างแอลเพราะว่า ครัววิถีพื้นบ้านก็อยู่เลยห้องช่างแอลไปห้องนึงครับหนูห้องสุดท้ายนน <laughs> อยู่ติดกัน จากนั้นใส่
พริกครับพริกแดง
พริกแดงตบๆเนาะ
ครับตบ
เพิ่มความเผ็ดร้อนเข้าไปครับ
จะได้มีความหอม
อ่าแล้วก็ตามด้วย
ใบโหระพาครับผม
อ่าโหระพาขาดไม่ได้นะ นี่ครับ โอ้ยน่ากินครับน่ากิน ได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยหรือยังครับ
เสร็จแล้วครับ
เสร็จ แล้วก็ปิดแก๊สเนาะ
โอเคปิดแก๊สได้เลย
อ่า โอ้ดูครับสีสัน นี่ อ่า เสร็จเรียบร้อยนะแบบนี้เดี๋ยวยกไปให้ลูกค้าลองชิมเนาะในช่างนะ
ใช่
อืมหอยขาวกุ้งผัดพริกเผาครับผม
นี่เลย
จัดปาร์ตี้กันหน้าสตูดิโอนะ
อืม
เป็นไงในช่าง
อะไรนะ
มันสดอะเนาะมัน หามาสดๆแล้วก็มาทำกินกันเองเนี่ยมันสุดยอดอยู่แล้วครับ
อืมลอง
<laughs> นายพานเป็นไง ใช่ไหม ของนายพานคลิปล่าสุดเขาผัดอะไรนะเห็นผัดอยู่
ผัดไอ้
ผัดโหระพา
ผัดไอ้ผัดพริกเผา
ผัดพริกเผาเหมือนกันเหรออ่ะช่องพานมิตรสองเด้งเขาก็มีนะครับผัดพริกเผาหอยนะ <laughs> หอมครับหอมใบโหระพา
นี่นะของตุกเนี่ยตุกแดงนี่หวาน
เป็นไป
อร่อยครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตปาร์ตี้ข้าวเย็นกันนะอาจจะเป็นกับแก้มด้วยก็ได้เพราะแม็กมีน้ำมะตูมซุกอยู่ข้างหลังครับ <laughs> ก็ถ้าเพื่อนๆพี่น้องน้าๆเนี่ยชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์เนาะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ และเดี๋ยวเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าส่วนคลิปนี้ ขอลาไว้เท่านี้เนาะสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายหน่อยนี่